โอ้ธรรมชาติมาก โอ้ย สุดๆเลย
สุด
เมื่อกี้ไปอะไรนะไปบ้านสวนแม่หนองมาแล้วแล้วก็เราวันนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่นตำบลท่าพระถนนมิตรภาพนะครับ
ๆใช่
เอฟ ซี บางคนแบบว่าเมื่อกี้โทรมาหลายคนอยู่โทรหาพี่หนุ่มมาละ
ตรงข้ามกับอะไร
อันนี้ถนนใหญ่ ตรงข้ามกับที่นี่
นี่ไงรพสตอะไรนะ
เราพอสตอยว่าอะไร
โรงพยาบาล
อนามัย
ตำบล
อนามัยไหมนั่น
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
คืออนามัยบอ
อันมันเปลี่ยนชื่อเฉยๆอันเดียวกันนั่นแหละ
อนามัย
เอออันไม่หนองบัวดีหมีครับ
ตอนนี้ก็มาเปิดอีกที่หนึ่งสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าแบบผู้อพยพที่แบบว่า มาขอนแก่นแล้วไม่มีที่อยู่นะครับผมแบบว่า ทางโน้นสมมติว่ามันเต็มเนาะถ้าเกิดเหตุการณ์มันดีขึ้นก็ดีไปถ้าเกิดไม่ดีขึ้นก็เลยเผื่อไว้นะครับ เผื่อไว้รองรับ เอฟ ซี กับพี่น้องประชาชนบ้านเฮา ของนี่ ก็สามารถมานอนได้พี่น้องตึกสามชั้นห้องน้ำห้องนอนมีเบิด ห้องน้ำห้องนอนมีนะครับ ห้องน้ำห้องนอนมี มุกกี้ไปอีกที่หนึ่งมาฝั่งนั้นฝั่งเขาเรียกฝั่งอะไร ฝั่งอุดรบ่
แมน
ฝั่งทางเนี่ยเหมือนมันเป็นเป็นวงกลมอย่างนี้แหมไปเมื่อกี้
บ้านเอียงวะนี่
บ้าน
ไกลมากเลย
แม่น้องไหนอ่ะ
ถ้ายืนเยี่ยมอยู่หัน
แม่น้องยืนยิ้มตลอดเวลาแม่มา
ทางนี้จ้าสวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ
ไม่มีแอร์ด้วยเหรอ
มีแอร์
แม่มายืนยิ้มอะไรอยู่นี่
แอร์ตัวใหญ่
อันนี้
กว้างมาก
บางคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา อันนี้ประธานเกียรติได้ว่าเห็นมือกาวว่าถ้าว่าเหตุการณ์มันไม่ดีก็จะดีแบบเอเชียกันแบบมาก
อยากมาก
สองสามครอบครัวสี่ครอบครัวก็มาได้พักพิงชั่วคราวอันนี้เป็นห้องห้องห้องโถงแม่เนาะ
ห้องโถงค่ะ
โอ้ยเช็ดออกล่างเลยกวางทางได้นี่
ลากออก นอนไปแบบเยอะเลย
โอ้ยเป็นร้อย
ถ้าก็มีห้องน้ำทุกทุกชั้น
ฝั่งนี้ก็ใช่ไหมใช่ไหมนี่
ตอนนี้ก็ใช่แต่เรายังไม่ได้ทำความสะอาด
เดี๋ยวเมียนข้าวเดียวพี่น้องเมียนข้าวเดียว
ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างบน
เดี๋ยวทำความสะอาดแป๊บเดียวเช็ดถูแป๊บเดียวใหญ่กว้างมาก
อ่าเดี๋ยวพาไปดูข้างบน
คุณ
นี่ก็เป็นห้องน้ำข้างหน้า
มีห้องน้ำด้วยนะครับมีห้องน้ำด้วย
อ่าอันนี้ก็เป็นหลังบ้านก็ทำไว้ให้อย่างดี
มีคงมีครัวมีอะไรเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็ทำครัวหลังบ้านได้พอดีแม่หน่องแบบกลัวโจร
มีครัวด้วยเออ
ค่ะ
ไปหมดแล้วเนี่ย
เป็นใส่เลย
ไปไปเพชร
บุกเบิก
บุกเบิก ผู้บุกเบิก
รุ่นบุกเบิก อันนี้ก็กว้างพี่น้องอันนี้ก็กว้างนะครับ กว้าง อันนี้ห้องเก็บของ
ห้องนอนก็ได้อันนี้
เป็นห้องนอนได้
อ๋อเป็นห้องนอนก็ได้
ดี ก็กว้างใหญ่อยู่
กวาดข้อเดียวถูบุ้มบัมบุ้มบัม
อดีต
ห้องน้ำก็มีนะครับ ห้องน้ำก็มี เขาเขาจะเห็นเดี๋ยวมันไล่ตา
ข้างหน้าไปแย่แห้ง
ช้า
มีห้องน้ำผู้ชาย
อันนี้ก็นอนเลย
นอนเลย
นอนเลย
เยอะ
พักพิงชั่วคราวโครงการเจริญ
แล้วก็ไปซื้อบ้าน
คอนโดแล้วไปซื้อ
มาพักที่ตรงนี้แล้วก็ไปซื้อบ้านอยู่เจริญนะครับ
ไม่อยู่ขอนแก่นพี่น้องเอ้ย
พักขาคือเมื่อย
อันนี้ก็หนึ่งห้องกัน อันนี้ก็หนึ่งห้องนะครับ อยู่ได้พ่อแม่ลูก
ด้านหน้า
แต่ว่าถ้าคุณยายคุณยายคุณตาก็นอนข้างล่างนะ
ห้องนอนข้างล่าง
ใช่
อันนี้ห้องนอนด้านล่าง
เปิดเปิดแฟลชใช่ไหม นี่ก็ห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง
เดี๋ยวให้ช่างมาเช็คไฟ
บ้านนี่ห้องห้องไงตัวนี้
ของไง
ห้องใหญ่
ต่อกันไก่
ห้องใหญ่อยู่ได้นะครับ โทรหาพี่หนุ่มเด้อ ถ้าจำเป็นต้องอยู่หรือว่าไม่มีงบไปเช่าโรงแรมแบบโอ้ยราคาถูกกว่าห้องสินะโทรหาพี่หนุ่มแค่หมูเลย โทรหาพี่พี่ไม่หน่องก็ได้มั้งแต่ไม่หน่องก็ได้บ้าง
โทรหาพี่หนุ่มนั่นแหละแต่ว่าพี่หนุ่มสั่งมา
ถูกต้องแล้ว รับเป็นเคสเดอร์รับเป็นเคสไปรับทั่วไปพี่น้อง ต้องมาจากหมอประสบภัยเรียกเพื่อนมึงหมดตีมากเลย
เขาเขาให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองมาว่าเขาเป็นคนลูกบ้านในบ้านมีเวลาเป็นอะไรมามันจะได้
ใช่
รู้ว่าเป็น ผู้ประสบภัยจริงไง
ใช่
ให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองมา
ผู้ใหญ่บ้านคือ
ผู้ใหญ่บ้านของบ้านหมู่บ้านของไง
อ๋อจากนู่น
แต่ไม่เป็นการคัดคน
เอาใบโชว์มา
ใช่ว่าผู้ใหญ่บ้านรับรองว่าเป็นลูกบ้านจริง
เป็น เป็นคนจากพื้นที่จริง
ใช่เป็นคนจากพื้นที่จริงรายนี้นะนี้
อืม
ให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองมา
หรือไม่ก็ถ่ายรูปมาเอกสารมาเนาะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเกือบดำตอนไหน
อันนี้มันทำความสะอาดแป๊บเดียว อันทำความสะอาดแป๊บเดียวถ้าคนจะมาอยู่ก็ให้เขาติดต่อที่หนุ่มเข้ามา
โทรหาพี่หนุ่มเลยเด้อ
แกนี้
สวยๆเลี้ยงกัน
แอร์ใหญ่มาก เย็นเย็นมากเลย
เพราะของกันนี่
กองไอ้เนี่ยก็เป็นแบบมันสูง น้องบนน้ำพี่แบบเนี้ย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ตึกโตเกียวนะคะ
น้องบนน้ำพี่แบบพี่ไหม
ไม่ไม่ได้
ไม่แม่ยุไม่หน่อง
จุจุ
ไม่มีนะนี่หล่ะนี่แหละว่ามีหนักกับสาวผู้นี่หล่ะจ้า
อันนี้ไม่ใช่ตึกโตเกียวนะครับอธิบายก่อน
ไม่ใช่ตึกโตเกียวอันนี้เป็นตึกของ อ่าเป็น
อันนี้เป็นของแม่
เป็นของแม่นองแต่ว่ามันเป็นที่ขายของเดิมเป็นอาคารพาณิชย์สองคูหาเนาะ
ใช่
สองคูหาใหญ่สามชั้นสามชั้นสองคูหากว้างมาก
มีห้องน้ำผู้ชาย
มีห้องน้ำผู้ชาย
นอนตรงนี้เด็กได้เยอะเลยนะ
รอรอรอเนาะ เอาละพี่น้องผู้ใดอยากอะไรมากกับโทรมาหาเป็นเล่นนุ่มโลดเป็นเครียดเป็นเครียดไปแล้วก็ให้พยาบาลรอบรับบ้านโอพยพมาอย่างนี้เนาะ
ใช่ ให้ผู้ใหญ่บ้านรับรองมา
เซ็นมาว่าเป็น
เซ็นมาว่าเป็นลูกบ้านที่ได้รับผลกระทบจริง
บ้านหลังนี้ ถูกต้องครับ โอเคนะครับรายงานข่าวคนเท่าไหร่
สองพันหก
เออรายงานข่าววันนี้นะครับผมอัปเดตพี่น้องเรื่อยๆนะครับแล้วคืนนี้เจอกันกลุ่มปิดโตเกียวมิวสิกนะครับ